เป็นโรคอย่างอื่นครับเท่าที่ทราบนี่เป็นโรคเข่านั่นเข่าแล้วก็ มีเป้าหมายที่เดินทางมารักษาอยู่แล้ว ดีอยู่ผู้ป่วยรายนี้นะฮะซึ่งเป็น เป็นลูกนะเป็นลูกนะ ก็มีการไข้ขึ้นมาในวันที่ยี่สิบหกดังนั้นก็เข้าสู่กระบวนการการรักษาอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะ
มาถึงตอนคืนยี่สิบห้าเหรอคะ
ลูกหรือหลานคะ
ทั้งหมดเนี่ยนะอยู่ในกระบวนการการสอบสวนโรคนะติดตามโรคอย่างเข้มข้น
ยังต้องตามตัวอีกกี่คนนะคะในส่วนของผู้สัมผัสเสี่ยง
ในขณะนี้อยู่ในกระบวนการของการติดตามนะกระบวนการติดตามแล้วก็แล้วทุกอย่างให้เป็นไปตามขั้นตอนนะในระดับสูงสุดนะครับเข้มข้นสูงสุดนะในขณะนี้นะครับโอเคครับ
แล้วเราไม่ แล้วรู้ไม่ขอ แล้ว เจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกอะค่ะเขา
อยู่ระหว่างของการติดตามนะ
เขาทำเขามีกระบวนการอะไรบ้างอะคะอาจารย์แล้วเขาคือประชาชนก็อยากจะรู้ว่าทางเราเนี่ยทำอะไรบ้าง
ครับ เอ่อ ครับ
ค่ะอาจารย์ช่วยแจกแจง
อยู่ในระหว่างของการติดตามนะดูแลแล้วก็ได้มีการประสานความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเออผมเรียนไว้ตอนต้นนะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งนะอย่างดียิ่งจากโรงพยาบาลนะที่ ตรวจรักษาผู้ป่วยรายนี้นะ ดำเนินการตามมาตรการแนวทาง ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะฮะได้แจ้งออกไปนะครับแล้วก็มีการประสานความร่วมมือกัน
แล้วในทาง
นะเป็นอย่างดีนะระหว่างโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยตรวจทางห้องปฏิบัติการแล้วก็ทางกรมควบคุมโรคนะแล้วก็ประสานงานกันอย่างต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งมาถึงวันนี้ที่ได้ให้ผู้สื่อข่าวได้ทราบนะ วัตถุประสงค์คือต้องการให้ประชาชนนะฮะได้ได้ได้ สบายใจแล้วก็ไม่ วิตกห่วงใยต่อเรื่องของการแพร่กระจายโรคติดเชื้อซึ่งเป็นโรคติดต่ออันตรายนี้นะครับ อย่างนั้นเนาะโอเคนะครับขอบคุณมากครับ
แล้ว
ขอบคุณมากครับ
แท็กซี่นี่มาอยู่ในโรงพยาบาลหรือยังคะอาจารย์
นะครับ
แท็กซี่มาอยู่ในโรงพยาบาลหรือยังเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว